ช่วงเวลา หก นาที อาจมีอะไรดีๆสำหรับคุณ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ในหัวข้อ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ การเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ความคิดของเราเป็นสิ่งที่จะสร้างชีวิต และตัวตนของเราในแง่มุมต่างๆ รวมทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมา จงให้ความสำคัญกับการสำรวจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง สิ่งใดที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งใดที่ทำให้เรามีความทุกข์ เมื่อเรารู้จักอารมณ์ ความรู้สึกตัวเองดีพอแล้ว เราก็จะรับมือกับชีวิตได้ดีขึ้น ประการที่สอง ฟังให้มากขึ้น คนส่วนใหญ่มักคิดว่า ความสัมพันธ์โดยมากจบลงเพราะคนเราพูดกันน้อยไป นั่นเป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่ความจริงอีกส่วนหนึ่งคือหลายๆความสัมพันธ์จบลง เพราะคนเราฟังกันน้อยไป โดยเฉพาะฟังอย่างตั้งใจ รับฟังกันจริงๆ ในขณะที่การพูดส่งผลให้เราได้เล่าได้สื่อสาร แต่การฟังจะเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับในความรู้สึกของอีกฝ่าย และทำให้รู้สึกถึงการอยู่เคียงข้างอีกด้วย การรับฟังกันและกันจะช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาในความสัมพันธ์ ประการที่สาม เข้าใจความรู้สึกกันและกัน การเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน คือองค์ประกอบสำคัญของความสัมพันธ์ การใช้ความรู้สึก เริ่มต้นด้วยการเอาใจใส่ ได้แก่ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราไม่ชอบให้เขาปฏิบัติตัวกับเราอย่างไร เราก็อย่าปฏิบัติตัวกับเขาอย่างนั้นก่อน นอกจากนี้ ให้เราเข้าใจว่า วันนี้เขาอาจกำลังเครียด หรือเหนื่อยมาจากที่ทำงาน การเข้าใจจะช่วยให้เราให้อภัยกันง่ายขึ้น การเข้าใจต้องมาพร้อมกันจากทั้งสองฝ่าย ทั้งเราเข้าใจเขา และเขาก็เข้าใจเรา ประการที่สี่ รับมือกับความขัดแย้งด้วยความอ่อนโยน ในความสัมพันธ์ชนิดใดก็ตามในชีวิต ความขัดแย้งเป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ วิธีการรับมือกับความขัดแย้งจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อหรือหยุดลง ถ้าเราอยากรับมือกับความขัดแย้งลงได้ สิ่งแรกที่เราควรทำ คือการวางความรู้สึก อยากเอาชนะกันลงก่อน หาว่าอะไรจุดร่วมกันที่เราต่างมี และเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ที่สำคัญ คือจงใช้คำพูดเป็นยาใจรักษาความสัมพันธ์ ไม่ใช่ใช้เป็นยาพิษทำลายความสัมพันธ์ ประการสุดท้าย ดูแลอารมณ์ของเราให้ดี การรักษาความสุขของตัวเองเป็นหน้าที่สำคัญของเรา เพราะเมื่อเรามีความสุขกับชีวิต เราก็อยากจะทำให้คนรอบข้างมีความสุข เราจะมีทัศนคติที่ดีในการรับมือกับทุกปัญหาของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นจากการแบ่งเวลาให้ตัวเองเป็น การมีความรัก ความเมตตาให้กับตัวเอง ความสุขในตัวเราจะส่งผลไปยังคนอื่นที่เรารัก ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขที่สุดค่ะ